คุณนาย คุณนายเป็นไรอ่ะเพิ่งลุกผมมัวแบบนี้
เปล่าอะ
อ๋อ แล้วไปหนูว่าเป็นไรคนแล้ว
แล้วมันปูล่ะยังอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า
ย่อเลยคุณนายให้คุณนายนี่ก็แปลเป็นห่วงแต่โลเองไม่เห็นเป็นห่วงไหนหัวเลย
ก็ในหัวของป้าสบายดีนี่ไม่เห็นต้องเป็นห่วงหรอก
บายดีเลยเหรอโนมือเฮอยู่นู้น
ไปทำอะไรทำไมมือแตกอะ
ป้าได้ยินเขาพูดมาว่าไหนหัวนะไม่รู้ไปโกรธไรไปจกต้นไม้ เล่เทีย ก็ไปโกรธใครกับมาไม่รู้ นี่นะมือเฮมาเลยนะทั้งตอนเนียนซ่อนนั้นมันทำเพลให้อยู่
ป้า ฝากดูแลมันปูด้วยนะ
โอ้แล้วถ้าแบบนี้ แสดงว่างอนกัน เออดีได้ไปงอกัน เออน่ารักนะ
สน ราดแอลกอฮอล์มาเลย ฮะ
คราวหน้าฉกผมดีว่ามือจะได้ไม่แตกมันนี่
โฮ้ยจิบจอยเว้ย ลาดมาเลยอย่าเรื่องมาก เร็วสิวะ สนทำไมมือเบานักวะ คุณมาแย่งสนทำทำไม
ทำไมคุณต้องทำแบบนี้ด้วย
ให้เลือดชั่วมันออกบ้างไง
อย่าทำแบบนี้อีกนะ ฉันขอร้อง ถ้ามันจะผิด มันก็ผิดด้วยกันทั้งคู่แหละ ไม่ใช่แค่คุณ
ไม่ต้องพูดแล้ว
ฉันก็ผิด
ให้สนมาทำเถอะ สน
ไม่ต้อง ฉันทำเอง
พี่ส้น ไหนหัวเรียกเพิ่งไม่ไป
คุณนายโยไม่พลือ
แผลแค่นี้ไม่ตายหรอก ให้มันเจ็บซะบ้างก็ดี จะได้รู้จักเตือนตัวเอง
เหมือนฉันตัวคนเดียว ชีวิตไม่มีใคร สุขนั้นคืออะไร ไม่เคย
สน ทำไมเรียกไม่มาวะ
เห็นไหมบอกแล้วไม่เชื่อหนังนั่น
ได้ให้ฉันเกิดมากับความรัก
ครับนาย
ให้คนไปจัดเรือรับรองให้ฉัน ฉันจะมานอนคืนนี้
กับใจที่มองมัว
ครับ
แต่เธอเข้ามาในชีวิต มอบรักและคอยใกล้ชิด ส่องแสงในความสลัว โอบกอดฉัน
ทำไมต้องนอนที่นี่
จะทำอะไรมันก็เรื่องของผม
ให้หายจากความหวาดกลัว
คุณไม่ต้องมายุ่ง
มารู้ตั
กลับไปที่บ้านไป
ว
ที่ของคุณอยู่นู่น
ตอนเธอหายไป
แล้วไม่ต้องมายุ่งกับผมอีก คุณนาย
ว่าฉันขาดเธอไม่ได้ เหตุผลของการหายใจ คือเก็บไว้เพื่อรอเธอ เพิ่งรู้ว่ารักเธอมาเสมอ จะนานแค่ไหนที่ไม่เจอ ขอบคุณที่ฉันมีเธอในชีวิต
ฉันขอโทษ ที่รบกวน
อย่าอยู่กับฉัน อย่ามารักกัน ทิ้งฉันไว้